โดยวันนี้เนี่ยแหละค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะ อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ มีการโพสต์นะคะ หลังดูข่าวตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดี แตงโมภัทรธิดา พร้อมส่งให้อัยการ ขณะถือถ้วยกาแฟยามเช้า หน้าเจดีย์พระรัตนตรัย พร้อมทั้งเผยว่า จิบกาแฟหลังทำข้าวผัดปลาเค็มถวายพระเรียบร้อยได้มีเวลาดูข่าวแตงโมนิดหน่อย เหมือนอย่างที่เคยบอกว่าการรวบรวมพยานหลักฐานเหมือนการต่อจิ๊กซอว์บางชิ้นเสียบลงแต่ไม่ใช่ส่วนของภาพ บางชิ้นที่เป็นส่วนสำคัญยังหาชิ้นเชื่อมโยงไม่ได้ก็เลยทิ้งไป หรือไม่อยากเอามาใส่เพราะไม่ได้ให้ความสำคัญ ที่สำคัญเราไม่มีกฎหมายกำหนดว่าต้องต่อภาพให้สมบูรณ์และถูกต้อง ภาพที่ส่งต่ออัยการจึงอาจมีความไม่สมบูรณ์เป็นลักษณะคำถามปลายเปิด เพื่อให้เกิดแพะ เกิดเหยื่อ เกิดความไม่เป็นธรรมมามากมาย แผลอาจจะเกิดจากใบพัดเรือ แต่ก็อาจจะเกิดจากวัตถุอื่นก็ได้ แผลก้างปลายังบอกทิศทางได้ชัดเจน เพียงแต่จะเลือกฟังใครก็เท่านั้น คดีนี้เนี่ยจุดตกเรือสำคัญ เพราะวิทยาศาสตร์บอกได้ว่าไม่ใช่ท้ายเรือ สังคมไทยเกรงใจเกรงกลัวอำนาจกันมานานส่งข้อมูลที่อยากรู้มาให้อ่านเช้านี้ ก่อนไปปฏิบัติภารกิจบุญงานสร้างพระประธานสถานที่เกิดหลวงปู่เสา อรหันต์แห่งอุบล พระอาจารย์ของหลวงปู่มั่น หมั่นทำความดีอย่าให้ความชั่วครอบงำค่ะ
อ่ะเดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งนะคะคุณหมอหญิงนะคะ
อืม ค่ะ บอกว่าเพราะวิทยาศาสตร์จะบอกได้ว่าไม่ใช่ท้ายเรือ
ไม่ใช่ท้ายเรือในมุมของคุณหมอหญิงพรทิพย์ถ้าอย่างนั้นการแสดงความคิดเห็นของคุณหมอหญิงก็จะไปขัดแย้งนะคะกับเรื่องราวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมา
อืมค่ะ
confirm ยืนยันจากข้อมูลอันนี้ต้องบอกก่อนว่าท่านคุณหมอหญิงพรทิพย์ท่านสามารถไขคดีต่างๆที่เป็นคดีฆาตกรรม
อ่ะสรุปออกมา สำคัญสำคัญอ่ะ
เยอะแยะมากมายการชันสูตรของท่านเนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลที่ชัดเจน
ค่ะ
ที่สุดนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำมาประกอบสำนวนคดีและมีคดีที่ปิดไปหลายคดีแล้วด้วยการทำงานของท่านคุณหมอหญิงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นั่นแหละเพราะว่าคุณหมอหญิงไม่ได้เป็นคนที่ลงไปเต็มตัวและอีกอย่างหนึ่งนะสภาพตอนนั้นของคุณแตงโมคือร่างของเธอก็ไม่ได้สมบูรณ์
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของคุณหมอหญิงพรทิพย์นะคะฝากกันไว้เรื่องของคุณแตงโมยังมีให้ติดตามอีกเยอะเลย